ลูกห้าพระราชทาน <laughs>
คุณนัทไปรีคอมไหม
พี่ดู stream ผมมัน
แป๊บหนึ่ง ดูอยู่ คุณไม่ต้องลด bitrate นะเว้ยการลด bitrate ไม่ได้ช่วยอะไรนะคืออินเทอร์เน็ตนะไม่ใช่
ผมเด้งไปหกพันละ
อ่ะ
เป็นไรอ่ะคอมเป็นไรอะ
ไม่ชัวร์เลยพี่
รี รี
กระตุกใช่ไหม
อย่าง warp เลยกระตุกรีคอมเลย เขาลง โอ บี เอส แล้วเขาไม่รีคอมมันหา